ผมกำลังคิดอยู่นะว่า คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมองมองไปแล้วเขาก็เหมือนกับคนที่อยู่บน หอคอยงาช้าง คนแบบนั้นเขาจะรู้สึกยังไงนะ และกว่าจะประสบความสำเร็จเขาต้องทำยังไง เขาเคยล้มไหมนะ แล้วถ้าเขาเคยล้ม เขาผ่านมันมายังไง เขาต้องเก่งขนาดไหนนะ ถึงจะประสบความสำเร็จ หรือมีอะไรอีกบ้างที่มันลึกซึ้งกว่านั้น ที่พวกเราไม่เคยรู้ แล้วมันน่ารู้ ไปดูกันดีกว่าครับอ้อลืมบอกไป ที่นี่สวยมากเลยนะ เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของบ้านจริง ๆ แล้วนะครับ ทีนี้ผมอยากรู้แล้วว่าการมาเป็นเจ้าของบ้านอย่างทุกวันนี้แน่นอนความประทับใจแรกของผมนะครับ คือผมเองอาจจะไม่ได้อยู่ในแวดวงธุรกิจ แต่แวบแรกที่ผมได้เข้ามาตรงนี้ ที่ผมลงรถมาแล้วผมมาเห็น ผมรู้สึกว่าผมให้ที่นี่แบบ ว้าว เพราะว่าผมไม่คิดว่านี่จะอยู่กลางเมือง เรามาเจริญกรุง แต่ความรู้สึกที่ผมได้คือผมผมได้ความรู้สึกจากหัวหิน ได้ความรู้สึกเหมือนผมไปกระบี่ ที่ผมมองไปคือแม่น้ำเจ้าพระยา และตอนนี้เราอยู่ในห้องไหนครับคุณก้อยครับขออีกทีนะครับ
เพนท์เฮาส์ค่ะ
ซึ่งเป็นห้องที่คุณก้อยใช้เวลาบ่อยไหมครับแต่ห้องนี้
เพื่อนๆหรือใครมาก็จะพาขึ้นมาชมอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ
แปลว่าห้องนี้ก็มีปาร์ตี้ปาร์ตี้กับเพื่อนๆสนิทบ้างใช่ไหมครับ
ก็ค่ะจัดปาร์ตี้เล็กๆได้สำหรับแบบสิบคนอะไรเงี้ยค่ะได้
ครับผม
เราก็อยากให้ลูกค้าที่จองมาห้องที่แพงที่สุดได้วิวที่ดีที่สุด
ห้องนี้สมมุติว่าลูกค้าจองมาเท่าไหร่ครับ
ก็มันมันแล้วแต่ occupancy ของโรงแรมช่วงนั้นด้วยมันก็ตั้งแต่แปดหมื่นยันแสนกว่า
โอเค ก็คือได้เกี่ยวกับเรื่องของ facility หลายๆอย่าง การจะมาเป็นคุณก้อยอย่างทุกวันนี้คุณก้อยสลิลลาอติการบดี เริ่มต้นจากความที่เราอยู่แบงก์มาทำธุรกิจโรงแรม เนื่องจากเป็นธุรกิจของสามี แล้วก็เรียนรู้จากโรงแรมเล็กๆ ประมาณ สามสิบ ห้อง อะไรทำให้เราทำได้ขนาดนี้ครับ
ตอนนั้นก็ยังยังเด็กๆอยู่ด้วยเนาะประมาณสามสิบต้นๆอะไรอย่างเงี้ยจากทำงานแบงก์มาแล้วพอแต่งงานอย่างเงี้ยคือที่บ้านสามีทำธุรกิจโรงแรมอยู่แล้วแต่ว่าก็เป็นกงสีเราก็ไม่อยากไปยุ่งกับกงสีเหมือนแบบอยากทำอะไรด้วยตัวเองกับสามีสองคนดีกว่าเราเริ่มจากเล็กๆเงี้ยก็เลยทำโรงแรมเล็กๆสามสิบห้องที่สุขุมวิทซอยแปดใช่ไหมคะสามีบอกว่าเอาชื่ออะไรดีก็นั่งคิดกันคิดไปคิดมาอ่ะเอาชื่อชื่อเธอก็ได้นะสลินลาก็ตั้งก็สลินไปเลยสั้นๆความหมายแปลว่าน้ำอย่างเงี้ยก็เลยบอกเออ
ครับผม ครับ อ๋อ
ก็เอาชื่อเธอแล้วกันเธอจะได้ตั้งใจทำให้มันแบบ ยาวๆเลยให้มันแบบดีๆอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็มี
แต่คนเป็นเป็นพนักงานแบงก์อยู่ส่วนไหนของแบงก์ครับผมขออนุญาตถามครับแล้ว
เป็นผู้อำนวยการฝ่ายจัดการกองทุน
แล้วโดดมาทำโรงแรมต้องปรับตัวเยอะไหมครับ
พลิกไปเลยอะค่ะก็ก็เยอะเยอะเหมือนกันพอแต่งงานเสร็จแล้วก็ท้องใช่ไหมคะก็ตอนนั้นก็เพิ่งได้ที่มาตอนช่วงที่ท้องเลยอะแล้วก็
อย่าบอกว่าท้องต้องไปคุม
ก็ดูก่อสร้างนิดๆหน่อยๆแต่ส่วนใหญ่สามีจะดูก่อสร้างแต่พอก่อสร้างเสร็จคลอดพอดีแล้วก็สามีบอกอ่ะลูกคลอดแล้วก็มา
อ๋อโอเค ต่อ
ต่อเลยบริหารต่อเลยแต่ว่าตอนนั้นมันแค่สามสิบห้องเราก็เลย
ครับผม
ทำทุกอย่างเองได้หมดก็เหมือนเป็น จี เอ็ม เองก็ดูทั้งหน้า front reservation ติดต่อ โอ ที เอเองอะไรทำทุกอย่างเองหมดเลย
นี่ไม่รู้สึกว่าสามีเราใช้งานเราเหนื่อยเกินไปเหรอครับ
อ๋อ
นี่ผมกำลังยุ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 ยงอะไร
<laughs> ไม่ไม่ ตอนนั้นมันเหมือนเป็นการเรียนรู้ด้วยไงแล้วก็แบบเอออยากรู้ว่าธุรกิจเนี้ยมันเป็นยังไง
ครับผม
ซึ่ง
มันเป็นฝันของเราหรือเปล่าเรื่องธุรกิจโรงแรมอ่ะ
ใช่ๆมันก็เป็นฝันเพราะเราอยากมีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วเราก็อยากทำอะไรเกี่ยวกับอสังหาแล้วโรงแรมมันก็เออน่าสนใจเราก็อยากอยากทำอยู่แล้วด้วยแล้วก็แบบเอออยากเรียนรู้งานตรงนั้นมันก็กระตือรือร้นในการทำเนาะตอนนั้นก็สามสิบต้นๆเองก็เลยแบบว่าเออไฟแรงอยู่ก็เลย
อืม
เรียนรู้งานตรงนั้นทั้งหมดแล้วก็ที่สุขุมวิทซอยแปดมันยังมีโรงแรมตรงซอยนั้นแค่สองโรงอ่ะเราเป็นโรงที่สองมั้งมันก็เลยแบบโอ้
ครับ สุขุมวิทซอยแปดที่แรกชื่อที่ว่า
ลูก อ่าสลินโฮเทลสุขุมวิทซอยแปดค่ะแต่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อไปแล้วนะทำ
สามสิบห้องใช่ไหมครับครับผม
branding ใหม่เป็นลาปาติสสลินอ่าสุขุมวิทแปดแต่ว่าตอนนั้นอ่ะ คือลูกค้าเยอะมากพอเปิดมาเต็ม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 ตลอดไงก็เลยมันเหมือนแบบทำแล้วมันขึ้นขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็เลยมีโรงที่สอง สาม สี่ต่อมาได้
ก็ตามมาเรื่อยๆ
ใช
ผมเชื่อว่าคนเราเวลาเริ่มทำอะไรครั้งแรกครับเราเต็มที่อยู่แล้วผมเชื่อมั่นเลย
่ อืม ใช่
ให้คะแนนตัวเองหน่อยได้ไหมครับครั้งแรกที่ทำสลินโฮเทลให้คะแนนตัวเองในความตั้งใจในความสำเร็จตอนนั้นกี่คะแนนครับเต็มสิบ
ให้เก้านะเพราะว่า
โอ้โห
เพราะว่า
โอ้
<laughs> ให้เวลากับมันเยอะมากอะถึงแม้จะมีลูกอ่อนแต่ว่าเราก็อ่ะแม่ช่วยเลี้ยงหน่อยนะเราก็แบบนั่งทำอะไรของเราแบบ
ครับ
reservation อะไรก็ทำเองอะไรทุกอย่างเองติดต่อเอเจนต์เองคุมแม่บ้านดูห้องทำอะไรก็คือแบบสิงอยู่ที่โรงแรมแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยจนมีโรงที่สองก็ยังก็ยังยุ่งมากๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาต้องเรียนรู้ทุกกระบวนการด้วยไหมครับมันคือเงื่อนไขเขาเรียกว่าเป็น
คือคือเรา
คีย์หัวใจไหมของความสำเร็จ
คือเราก็ต้องรู้ in detail ของแต่ละ แต่ละ department น่ะทีมมันใหญ่ขึ้นเราก็ มีลูกน้องในแต่ละหน่วยงานในในในแต่ละ department มันก็จะง่ายขึ้นแล้วก็พอยิ่งมีหลายโรง economy of scale เนาะก็ใช้คนที่เป็นเป็น
ครับ
corporate ตรงกลางคือเราต้องจัดระบบให้มันดีขึ้นด้วยอะค่ะ
ครับ
อ่า
หนึ่งสองสามสี่อยู่สุขุมวิททั้งหมดเลยปะครับ
ใช่ค่ะมีสุขุมวิทแปดใช่ไหมคะแล้วก็มาที่ทองหล่อหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ มาได้ที่ตรงสุขุมวิทสิบเอ็ดอีกกลางซอย
ครับผม
แล้วก็มีสุขุมวิทห้าสิบเจ็ดแล้ว
ทำไมอันนี้ถึงโดดมาอยู่แถวเจริญกรุงครับ
คือพอมันมีสุขุมวิท สี่โรงแล้วก็เลยคิดว่าโรงต่อไปมันควรจะแบบเป็นที่อื่นแล้วก็ไปได้ตรงประตูน้ำไงตรงประตูน้ำก็ ก็โรงใหญ่ตอนนั้นตรงนั้นก็สองร้อยกว่าห้องแล้วก็คิดว่าอ๋อประตูประตูน้ำก็คงไม่ไม่ได้มีอีกแล้วหาโซนใหม่ดีกว่าซึ่งคิดว่าโซนที่มันกำลัง คิดว่าจะบูมนะก็คือโซนตรงแม่น้ำนี่แหละเพราะว่าคุยกับซินแสคุยกับอะไรเขาก็บอกว่าเนี่ยตรงเนี้ย
อ่า
มันต้องหาที่แถวนี้แม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนเป็นมังกรใช่ไหมคะใช่แล้วมันก็มันก็ขดมาตรงตรงแบบช่วงหนึ่งนี้แหละ
<laughs> อ่า ใช่ครับอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เว้าอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่มันจะเป็นแบบเหมือนรับพลัง
อ๋อ
ซึ่งเหมือนดวงเมืองมันจะเปลี่ยนทุกยี่สิบปีอ่ะเขาเขา
อย่าบอกว่าต้องศึกษาเรื่องโหราศาสตร์เรื่องพวกนี้ด้วยไหมครับ
อ่าใช่เพราะเหมือนแบบประมาณปีหน้ามั้งดวงมันจะชิปมาแถวนี้ อ่าเขาก็เลยบอกว่าเออหาที่ก็หาที่แถวแม่น้ำนะอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่า บอกพวกเอเจนต์อ่าในหน้าว่าแบบ <coughs> ช่วยหาที่แถวริมน้ำเจ้าพระยาให้หน่อยอะไรเงี้ยเออเขาก็ถามนะเราฝั่งไหนล่ะเจริญกรุงเจริญนครอะไรเงี้ยเราก็บอกเฮ้ย prefer เจริญกรุงเพราะว่าลูกค้าไม่ต้องข้ามสะพานไปเพราะว่ามันไปคอขวดตรงสะพานเยอะมากอะไรเงี้ย
ครับ
ไม่กี่เดือนก็ก็มีนายหน้าติดต่อมาว่ามีตรงนี้แต่ว่าที่มันก็ไม่ใช่ว่าราบรื่นปูด้วยกลีบกุหลาบนะกว่าจะได้ที่แปลงนี้มา
งั้น อืมฟังแต่ฟังแล้วมันเหมือนง่ายมากเลยนะครับ
มันก็ ปัญหามันก็เยอะเหมือนกันเราก็ต้องเออใช่
มันก็มีเหมือนกันใช่ไหมขอเล่าปัญหาให้ผมฟังหน่อยนะกว่าจะได้ที่แปลงนี้มาเพราะมันดีมาก
พอมันที่แปลงใหญ่เราก็ต้องติดต่อ เพื่อเช็ค ที่แปลงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ดูว่ามันติดปัญหาอะไรไหมเพราะว่ากว่าก่อนจะลงทุนอะไรเป็นหลายร้อยล้านเราต้องเช็คเยอะใช่ไหมคะแล้วก็
ครับ ครับผม
ดูว่ามันจะสร้างได้ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถนนทางเข้าก็มีศาลศาลศาลเจ้าขวางถนนอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งมันจะก่อสร้างอะไรไม่ได้เลยเราก็ต้องเอ๊ะทำยังไงดีศาลเจ้าตรงนี้เราก็เลยคุยกับชาวบ้านก็ต้องคุยกับชาวบ้านรอบๆทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยว่าเราจะดูแลศาลทีกงตรงนี้นะเราก็เลยอ่ะขอชาวบ้านเชิญองค์ทีกงไปไว้ที่วัดช่วงที่เราก่อสร้างพอก่อสร้างเสร็จเราก็อัญเชิญท่านกลับมาอยู่ที่ที่เรา
เหรอฮะ เชิญกลับมา feedback เป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคนะคะคนที่มาก็จะรู้สึกเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยไม่คิดว่าเข้าซอยมาแล้วแบบจะเจอ อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ชอบมาก
คือตอนนี้เทรนด์เทรนด์โลกเนาะมันเปลี่ยนไปที่ต่างประเทศหมาเหมือมันก็ไปไหนได้มันก็เข้าห้างได้มันก็ไปไหนได้เลยใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเมืองไทยไม่ได้ซึ่งเดี๋ยวนี้หลายที่ก็เริ่มเปิดรับมากขึ้น
ครับผม ครับ
เราก็เลยว่าเอ๊ะถึงเราเป็น Luxury Hotel แต่ว่าเราเป็น Lifestyle Hotel ด้วยเพราะฉะนั้นมันมัน mix กันได้ก็เลยมันก็ต้องจัดระบบเนาะ
อืม
ก่อนที่จะเปิดบ้านรับน้องหมาน้องแมวเข้ามาเนี่ยเราก็ต้อง จัดระบบบ้านเราก่อนว่าเราจะจัดโซนนิ่งยังไงเราจะเตรียมพร้อมยังไงแม่บ้านต้องจัดอุปกรณ์ยังไงสำหรับการทำความสะอาดเตรียมคนมาสำหรับจุดทำตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วโซนนิ่งของห้องพักของแขกซึ่งมันจะต้องแยกเป็นอีก
ครับ
wing หนึ่งซึ่ง separate เลยจากลูกค้าทั่วไปที่ที่ที่เขาแบบอาจจะไม่ได้รักน้องหมาน้องแมวเหมือนเราหรือเขาอาจจะแพ้
ใช่ผมว่าปัญหานี้จะมีใช่ครับ
ขนหมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
wing ที่อยู่ตรงนั้นนะคะมันจะเป็นโซนนิ่งที่ว่าไม่ connect กับโซนที่ที่ของคนอื่นเลยในโรงแรม
ก็คือให้แขกทั่วๆไปได้อยู่อย่าง private จริ่งๆ
ใช
เมื่อกี้เราพูดเกริ่นถึงปัญหาไปนิดนึงแล้วล่ะว่ามันก็มีนู่นนี่นั่นบ้างนิดหน่อย
อืม
แต่ถ้าสมมติคนทำธุรกิจในลักษณะเนี้ย ใครไม่รู้หรอก เขาไม่ได้มานั่งคุยกับเจ้าของโรงแรมแบบผม เพราะว่าเขาก็เห็นคุณก้อยตามสื่อ เห็นคุณก้อยในรายการก็ประสบความสำเร็จแล้วอะโรงแรมก็ใหญ่โตหรูหรา มันมีปัญหาถึงขั้นเราเคยถึงจุดที่ เราไม่ไหวไหมครับ
ถ้าถึงขนาดเราไม่ไหวนี่ก็ ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะมันจะถึงแค่มากสุดก็คือโควิดนั่นแหละที่ทุกคนเจอเพราะว่าธุรกิจโรงแรมเนี่ย
โอ้ โจทย์ใหญ่เลย
เจอหนักที่สุดเลยตอนนั้นแต่เราก็ปรับ
ครับ
ปรับตัวเร็วพอสมควรนะเพราะว่าพอปิดประเทศปุ๊บ
ครับ
อันนั้นเราก็ปิดแล้วเรา ทำเหมือน reorganizing องค์กรใหม่เลย อาจจะมี ให้ออกบ้างบางคนเพื่อเพื่อเพื่อรักษาส่วนรวมแต่ว่าเราก็
อื ม
adapt ตัว ให้ผันโรงแรมให้กลายเป็น เอ เอส คิว บางโรงก็เป็น เอ เอส คิว บางโรงก็ทำเป็น Service Apartment ก็รับรายเดือนเลยอ่ะก็สำหรับคนไทยนั่นแหละให้
ก็คือปรับเหมือนเดิมอย่างที่บอกเมื่อกี้
ปรับเหมือนเดิมใช่ใช่ก็คือพนักงานเราก็กลับมาทำงานได้ปกติ
คุณก็คิดว่าตอนนั้นย้อนกลับไปในเหตุการณ์ช่วงโควิดอะครับ
ใช่ แต่แต่เอ๊
สถานการณ์เราไม่รู้อนาคตอยู่แล้วมันจะกี่ปีถูกไหมครับ คิดว่าเราต้องแบกไปกี่ปีแล้วเราเผชิญหน้ากับสิ่งที่เราไม่รู้แบบนั้นมันเกิดความรู้สึกยังไงบ้างในคนทำธุรกิจอะครับ
ใช่ เป็นคนมองบวกนะแต่จริงๆมองบวกมันก็ ต้องมี backup plan มีอะไรอย่างเงี้ยด้วยตลอดแต่ว่าตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะยืดเยื้อขนาดนี้หรอกแต่มันก็ยืดเยื้อ ใช่แต่เราเหมือนแบบเป็น owner เนาะเราก็ต้องรับผิดชอบ องค์กรอ่ะเออ ลูกน้องเขา ทำเงินให้เราเพราะฉะนั้นช่วงที่มีปัญหาเราก็ต้อง absorb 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 เพื่อตรงนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามหารายได้เข้ามาตรงนั้นหาช่องทางที่ว่าจะ make money ยังไงได้ในช่วงวิกฤตขนาดนั้นได้
สามีให้คำแนะนำอะไรตรงนี้บ้างไหมครับ
อืม
เพราะเขามาสายนี้ถูกไหมฮะ
ก็ก็ทำอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละ <laughs> สองคน ก็จริงๆเขาก็เหมือนเหมือนอาจารย์คนนึงเลยแหละให้คำแนะนำตลอดเวลาที่ที่ทำธุรกิจด้วยกันมา เสนอแนวทางอะไรช่วงระหว่างตรงนั้นตลอดอะค่ะว่าเอ้ยเราต้องปรับองค์กรอย่างนี้นะเราต้องทำอย่างนี้อะไรเขา in detail เขา ช่วยเยอะมาก
ในกรณีของคนที่ดูรายการนี้อยู่นะครับ แล้วอาจจะเคยคิดเหมือนผมว่ามันดูน่ารักอ่ะ ใครทำแล้วมัน success มันก็ดูดีอ่ะเนาะธุรกิจ pet friendly ทำแบบ hotel หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ มันจะต้องมีใจรักมันจริงๆด้วย ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าทำเพราะกระแส
อืม
เขาทำแล้วดี แล้วเราเห็นว่ามันดีเราเลยทำบ้าง
ไม่ใช่ คือเป็นคนรักสัตว์อยู่แล้ว แล้วน้องหมาที่ที่เลี้ยงเนี่ย มันก็ตัวใหญ่เหลือเกิน มันไปไหนไม่ได้ เราก็อยากให้มันแบบมีที่ไปเที่ยวเล่นของมันอะไรเงี้ย พอไปที่ไหนเขาก็จำกัดน้ำหนักอย่างเงี้ย ก็ไปไม่ได้แหละ ไหนๆมีโรงแรมตัวเองแล้ว ก็เปิดให้น้องหมาตัวเอง <laughs> มาเที่ยวได้ เพราะน้องหมาหนักตั้งสี่สิบห้ากิโล สี่สิบหกกิโลเงี้ยมันหาที่รับยากมาก
อืมอืม เพราะฉะนั้นนี่น่าจะเป็นคำตอบว่าอย่างน้อยสิ่งที่เราทำมันก็น่าจะมีส่วนของหัวใจเราอยู่ในนั้นด้วยเหมือนกัน อยากจะแนะนำอะไรกับคนที่ดูรายการอยู่บ้างครับสำหรับคนที่อยากจะทำธุรกิจ
จะทำธุรกิจนะคะ คือ ก็ต้องมองว่าเราชอบตรงนั้น แล้วเราคิดว่าเราจะทำกับมันตรงนั้นไปได้อีก สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปี โดยที่เราก็ยังมีใจรักกับมันไม่เบื่อ ที่สำคัญคือต้องลงมือทำจริงจัง เออ ไม่ใช่ว่าคิดคิดคิดแล้วก็ กลัว คิดแล้วก็กลัว คิดแล้วก็กลัว อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีหลายคนที่แบบ มีความกลัวอยู่ในตัวอะไรเงี้ย คือเราต้องไม่กลัว เราต้องทำ ทำแล้วเจอปัญหาแล้วเราก็ค่อยๆแก้ทีละเปราะ หนึ่ง สอง สาม อย่างเงี้ยค่ะ มันถึงจะสำเร็จ เพราะเจอหลายคนว่า คิดคิดคิด แต่ว่าลงมือทำไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ว่าคำว่าคิดและลงมือทำไม่ได้มันอาจจะเป็นความระวังหรือเปล่าครับว่าเขาไม่แน่ใจว่าเขาจะทำได้หรือเปล่า ถ้าเกิดเขาเจอปัญหาตรงนั้นว่ามันติดแบบ
ใช่ อืม
เขาอยากทำนะคุณก้อยเขาอยากทำแต่ว่าเขาไม่แน่ใจว่ามันใช่ไหมอะไรทำให้เขารู้อะ
ใช่ คือของก้อยเนี่ยจะจะคิดเสมอว่าอะไรที่เราทำผิดพลาดไปนั่นน่ะคือบทเรียนอันราคาแพง เรายอมจ่ายราคาแพงอันนั้นไง เพราะก้อยจะประสบความสำเร็จเนี่ย ไม่ใช่ว่าก้อยทำถูกมาโดยตลอดนะ ก้อยก็ทำผิด ทำสิบ ผิดสอง ก็ยังดี ผิดสาม ก็ไม่เป็นไร เราต้องยอมรับว่ามันคือบทเรียนของเรา ซึ่งมันจะสอนเรา มันจะทำให้เราเก่งกล้าขึ้น แล้วเราจะไม่ผิดตรงนั้นอีก แล้วเราก็จะทำต่อได้เรื่อยๆ เพราะที่ผ่านมา มีผิดมา ลองผิดลองถูกเยอะ ใช่ แต่ที่แน่ๆทำธุรกิจอสังหาหัวใจคือ location ห้ามผิด
Location
ห้ามผิด
ห้ามผิดเลยเหรอครับ
ห้ามผิด ถ้าผิดนี่คือคุณทู่ซีทำไปคุณก็เจ๊ง เวลาดูที่เนี่ยถึงบอกว่ามันต้องดูแบบ สามร้อยหกสิบ องศาว่าที่แปลงนั้นมันโอเค คือถ้ายิ่งโรงแรม location สำคัญมาก เพราะอย่างอย่างของก้อยอ่ะ มี concept ตั้งแต่แรกเลยว่ายังไง โรงแรมทุกโรงแรมต้องใกล้ บี ที เอส ต้องเป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวเข้าได้ เข้าถึงได้ง่ายนะคะ ทุกโรงจะใกล้ บี ที เอส หมด
โรงแรมแรกที่เคยทำ Salil Hotel ให้เก้าเต็มสิบ โรงแรมนี้ให้กี่คะแนนครับ
เก้าจุดห้า แล้วกันอ่ะสูงขึ้นมาจากตอนสมัยอายุ สามสิบ นะ ตอนนี้ก็อายุเยอะขึ้นเยอะละ
อีกจุดห้าหายไปไหนครับ
ไม่กล้าให้ตัวเองสิบเต็มสิบหรอก เพราะว่ายังไงมันก็นะ คนเราไม่มีสิบเต็มสิบอยู่แล้ว มันต้องมี มีอะไรที่มันยังต้องพัฒนาอีกเยอะอะที่ต้องแบบคุณต้องทำให้ได้มากกว่านี้ อืม ค่ะ
คุณก้อยมีอะไรอยากจะบอกกับคุณก้อยเองไหมครับ
อ๋อ บอกกับตัวเองอะค่ะ
อืมผ่านมาขนาดนี้ทำมาขนาดนี้ มีอะไรที่อยากจะบอกกับ คุณก้อยเองไหมครับมีอะไรอยากจะบอกกับตัวเอง
ก็คิดว่าต้องต้องทำและพัฒนาต่อไปอะค่ะให้ทันกับ เทรนด์ที่เปลี่ยนไปของยุคนี้ มันทุกอย่างเปลี่ยนไปเทคโนโลยีเปลี่ยนไป สิ่งต่างๆมันเปลี่ยนไปเร็วมากเพราะฉะนั้นต้องต้องตามให้ทันการจะทำการตลาดการเรื่อง ไอ ที เรื่องทุกสิ่งอย่างมันต้องตามให้ทันด้วยอะค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่จะบอกกับตัวเอง
เราต้องเราต้องไม่ตกยุค <laughs> เราตามตามตามโลกให้ทันและอันไหนนำได้ให้นำให้ทันนะคะ
อืม ภูมิใจในตัวเองไหมครับผมถามจริงๆครับ
ก็ก็นิดนึง
พี่ขอบคุณคุณก้อยมากๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่กล้าให้ตัวเองสิบเต็มสิบหรอกเพราะว่ายังไงมันก็นะ คนเราไม่มีสิบเต็มสิบอยู่แล้วมันต้องมี มีอะไรที่มันยังต้องพัฒนาอีกเยอะอะที่ต้องแบบคุณต้องทำให้ได้มากกว่านี้ อืมค่ะ
วันนี้ถือเป็นวันที่ดีมากเลยนะครับได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างมากเลยจากคนที่เป็นนักธุรกิจจริงๆเลย คนที่เป็นนักธุรกิจคนที่ประสบความสำเร็จสิ่งหนึ่งที่เรารู้คือเขาต้องมีสตางค์ และเขาก็ต้องมีสติด้วย ทุกก้าวเดินของเขาเนี่ยต้องเป็นก้าวเดินที่เขาไตร่ตรองพิจารณาทบทวนแก้ไข เผชิญปัญหา ไม่ยอมแพ้ และเชื่อว่าหลายคนคิดเหมือนกันนะครับว่าแน่นอนอยู่แล้วประสบความสำเร็จ มันก็ต้องมีการล้มลุกคลุกคลานบ้างแต่เราก็ต้องอดทน สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากคือ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะทำสิ่งนั้นได้นาน สิ่งนั้นจะต้องทำให้เรารู้สึกว่า เราอยากอยู่กับมันได้ เป็นปี เป็นสองปี เป็นสิบปี หรือเห็นภาพตัวเองอยู่ตรงนั้นจริงๆ แล้วใส่สุดกับมันมากๆความสำเร็จถึงได้จะมาหาเรา ความรัก ต้องอยู่ในทุกก้าวจริงๆนะครับ ทุกก้าวจริงๆ I deep you.